สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายอีทมาเข้าป่าเดินออกกำลังกายแล้วมาดูเห็ดด้วยค่ะ วันนี้มากับเพื่อนค่ะ เพื่อนมาด้วยวันนี้ มาดูนะคะ นี่ป่าเห็ดนะคะ พี่น้องค่ะ มาดูค่ะ แต่ยังไม่เจอเห็ดแล้วเพราะว่าตอนนี้ Danmark นั้นเริ่มหนาวแล้วค่ะ คิดว่าไม่น่าจะมีเห็ดนะคะ แล้วก็อีกอย่างฝนไม่ตกเยอะด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เพื่อนเดินมานี่ด้วยกัน ดูสิคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ป่าเห็ดนะคะ ถ่ายให้ดู มาดูด้วยกันค่ะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่ค่ะ ป่าเห็ดใหญ่ เนี่ยดูสิคะ มาดูค่ะนี่ ไม่มีเห็ดค่ะ เพราะยังแห้งมากเลยค่ะ มาดูค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนไปไกลแล้วค่ะ <laughs> เพื่อนไปไกลแล้ว ไม่มีค่ะ แห้งค่ะ มาดูค่ะพี่น้อง ดูสิคะแห้งมากค่ะ แห้งค่ะพื้น ก็เดี๋ยวลองดูอาทิตย์หน้านะคะ ดูที่ฝนตก อาทิตย์หน้าเขาบอกฝนตก ติดติดกันหลายวันค่ะ จะลองมาดูอีก ดูสิคะเนี่ย วันนี้มากับเพื่อน เพื่อนมาเป็นเพื่อนด้วยมาเดินด้วย มาดูค่ะพี่น้องเห็นไหมคะนี่สวยมากค่ะ เห็นไหมคะป่าเห็ดสวยมากค่ะ ค่ะ แต่ก็ดีค่ะออกมาเดินเล่น ในป่าเงียบดีค่ะ <laughs> ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเห็ดค่ะ สวยค่ะ มาดูค่ะนี่ป่าสน สวยมากค่ะ ดูสิคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าชอบป่าหรือชอบนะชัวรี่หรือชอบธรรมชาติก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายอีทด้วยนะคะ พี่น้องขอบคุณมากค่ะ